สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ของ แร่ธาตุกายสิทธิ์หรือเหล็กไหลนะคะ อันนี้ตัวดิวเองมีประสบการณ์อยากมาเล่าให้ฟังมากๆเลย เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดิวกับทีมคณาจารย์นะคะ มีอาจารย์ผู้อาวุโสนะคะ แล้วก็ทางทีมงานเนี่ยไปด้วยกันทั้งหมด แปด คนนะ เราก็มีการดูฤกษ์ดูยามนะคะ เราก็ไปผจญภัยดิวอยากรู้ไง คือเนื่องด้วยเราเรียนหนังสือมามากมายแล้ว แต่อยากมี องค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผจญภัยหรือเหล็กไหลมันมีจริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้มาจากการไปเชิญเหล็กไหล อันนี้เอามาให้ดูเป็นบางส่วนนะ เหล็กไหลเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นเหตุการณ์มหัศจรรย์ แล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆ เพราะว่า ตัวเองนี่ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยเหล็กไหลเป็นเรื่องจริง แต่ว่า พอได้ไปเห็นกับตาตัวเองเนาะ ได้ไปเชิญกับตัวเองนะคะ ก็เลยรู้ รู้เลยว่าเหล็กไหลเนี่ยเป็นเรื่องจริง เพราะว่าได้ไปถ้ำไปสำรวจนะคะ ถ้ำทางอีสาน แล้วก็อาจารย์เนี่ยผู้อาวุโสเนี่ยก็เลือกวันเลือกเวลาเราก็เข้าไปใช่ไหมคะ เราก็ไปดูสถานที่ก่อนนะคะ คราวนี้ เหล็กไหลเนี่ยเราก็จะไปดูว่าเออเขาอยู่ตรงไหน เขาอยู่ที่ไหน ห้องตรงไหนในถ้ำเหมาะกับการอัญเชิญเหล็กไหลนะคะ คราวนี้เราก็ได้ไปดูปุ๊บพอถึงวันกำหนดเวลาเนี่ย ดิวกับทีมงานของท่านอาจารย์ผู้อาวุโสเนี่ยก็เลยได้เข้าไปเชิญเหล็กไหลนะคะ คราวนี้การเชิญเนี่ย จะบอกว่ากำลังจิตของเหล็กไหลเนี่ยสำคัญมากๆ เขาอย่างรู้ถึงกำลังจิตของผู้ที่จะมาเชิญนะคะ และทีมสวดนะคะ คราวนี้การที่จะเชิญเหล็กไหลไม่ใช่ว่าเชิญแล้วจะได้มาง่ายๆนะ การเชิญเนี่ยจะต้องมีบุญสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในธาตุมหัศจรรย์ในถ้ำเนี่ยจะต้องมีวาระมีบุญกรรม มีเขาเรียกว่าอะไรบุญวาสนาเอื้อกับคนที่เคยเชิญมาก่อนนะคะ ดังนั้นอาจารย์บอกว่าเหล็กไหลเนี่ยเป็นแร่ธาตุธรรมชาตินะคะ เกิดจากกำลังจิตผู้บำเพ็ญญาณนะคะ เอ่อแล้วก็เกิดจากการอธิษฐานจิตของคณะที่มาสวดเชิญ แล้วก็อาจารย์ผู้อาวุโสใช่ไหมคะ ก็จึงหลอมรวมจิตเป็นกำลังธาตุ แต่สิ่งที่ต้องไปเชิญเหล็กไหลนะ มันไม่ใช่ว่าจะเข้าไปเชิญได้เลยนะ มันจะต้องมีผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ หนึ่งวันเชิญเราต้องดูฤกษ์ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาฤดูกาลที่จะเชิญได้ สองคือ เราจะต้องมีการเตรียมของที่จะไปอัญเชิญ ผ้าเราจะต้องมีนะคะ ผ้าขาวมีความหนาเท่าไหร่เท่าไหร่อาจารย์จะเป็นคนบอกนะคะ แล้วก็เราจะต้องมีเตรียมผลหมากรากไม้ไปนะคะ หอบกันเข้าไปในถ้ำกันเลยทีเดียว ดิวจำได้ว่าดิว ไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้นะ ไม่ได้ใส่ชุดแบบกางเกงไปด้วย เราใส่ชุดไทยเข้าไป เพราะเรารู้สึกว่า เราอยากให้เทพที่อยู่ในถ้ำแบบ รู้สึกว่าเราใส่ชุดไทยเข้าไปนะ แบบอยู่ในภพภูมิของท่านนะ เราใส่ชุดไทยกันเข้าไปเลย ก็คือดิวกับพี่บอสใส่ชุดไทยกันเข้าไป เดินลำบากมากต้องมุดถ้ำเข้าไป หอบผลหมากรากไม้เข้าไปนะ แต่ก่อนจะเข้าไปในถ้ำเนี่ยเราต้องปีนเขากันขึ้นไปก่อนเนาะ แล้วก็มันจะมีทางเข้าถ้ำแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าถ้ำอาจารย์จะพาจุดธูปอธิษฐานจิตก่อนนะคะ แล้วก็จะมีบายสีบอกกล่าวหน้าถ้ำมีผลหมากรากไม้พวงมาลัยบอกกล่าวก่อนนะคะ แล้วก็พอเข้าไปข้างในเราก็จะไปจุดตำแหน่งที่ เอ่อ เรามองแล้วว่าตรงนี้จะมีรังของเหล็กไหลอยู่นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะความเป็นมันเลื่อมหรือว่าท่านอาจารย์ผู้รู้เนี่ยท่านก็จะรู้ท่านก็จะสัมผัสพลังงานได้ พอเราเข้าไปอ่ะนะเราไปกันแปดคน เราก็นำน้ำผึ้งไปบายสีไปบายสีนี่ต้องมีบายสีเทพบายสีพรหม เราเตรียมน้ำผึ้งเดือนห้านะคะ แล้วก็วันนั้นจำได้โชคดีที่อาจารย์เอาน้ำผึ้งไปอีกขวดหนึ่งเพราะว่าน้ำผึ้งที่ดิวเอาไปเป็นน้ำผึ้งปลอมอ่ะคือได้มาจากเพื่อนแล้วเพื่อนบอกเป็นน้ำผึ้งจริงแต่พอเอาเข้าไปในถ้ำอ่ะมันแข็งกลายเป็นน้ำแข็งเลยเป็นเกล็ดเลยใช้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นในถ้ำเนี่ยมันเหมือนเป็นมิติเวลาที่มันมีความเหลื่อมล้ำกันเนาะคราวนี้มันมีความตื่นเต้นมากก็คืออาจารย์ก็เหมือนกับมีลางสังหรณ์อาจารย์ก็เลยพกเอาน้ำผึ้งไปด้วย แล้วก็เอาน้ำฝนกลางหาวไปนะคะน้ำฝนกลางหาวเนี่ยเราจะต้องเอาพานเนี่ย ใส่แล้วเราก็จะมีไม้สำหรับพรมนะคะ เอ่อพรมตลอดบนผ้าเพื่อให้ผ้าเปียก คราวนี้อาจารย์ก็จะทำพิธีคือต้องมีการขึงผ้าตรงรังเหล็กไหลที่ท่านจะตกลงมาเนาะ เอ่อแล้วก็ เอ่อพี่บอสเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นคนพรมน้ำนะคะคือพรมไปที่ผ้าเพื่อไม่ให้ผ้าเปียกที่ผ้าเนี่ยจะต้องมีการกำกับคาถาก็คือยันกันไฟนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ตัวไม้ที่สำหรับขึงผ้าเนี่ย เอ่อพี่ทีมงานที่ไปด้วยพี่เขาก็ไปเตรียมไม้ไผ่มาคราวนี้ไม้ไผ่เนี่ยอาจารย์ก็จะต้องมีการ ขึงไม้ไผ่ด้วยอ่ะคือแบบขึงเป็นคือมีการขึงไม้ไผ่แล้วก็ไม้ไผ่มันบางมากการขึงกับผ้าเนี่ย ไม้ไผ่เองก็จะต้องมีการเขียนยันด้วยเพื่อให้มีความเหนียวมีความคงกระพันโอ้โห มันน่าตื่นเต้นสุดๆ แล้วก็พอเข้าไปใช่ไหมเราก็มีการจัดพิธีนะคะ มันก็จะมีการนั่งนะคะ แต่ละคนก็จะนั่งประจำตำแหน่งนะ มีคนที่นั่งเป่าสังก็จะเป่าคนสวดนะคะ สวดกี่คนก็จะนั่งประจำกัน อาจารย์จะกำกับอยู่ข้างหลังนะคะ ดิวกับพี่บอสก็คือเป็นเจ้าภาพในการสวดอัญเชิญ คือเราก็จะนั่งข้างหน้าเราเป็นเจ้าภาพเนาะ อาจารย์ก็จะให้พี่บอสคอยพรมน้ำและให้ดิวคอยจุดธูปอธิษฐานจิต คอยใช้ส่งกำลังจิตส่งพลัง เพื่อสวดเชิญเหล็กไหลให้เหมือนกับองค์ไหนที่มีบุญสัมพันธ์หรืออยากจะไปร่วมบุญกับเรา เวลาที่เชิญเนี่ยก็จะให้ท่านเนี่ยตกลงมาบนผ้า คราวนี้มันตื่นเต้นมากเลย พอเริ่มพิธีจริงๆนะคะ คนก็ตีกลองตุมตุมตุม อีกคนนึงก็เป่าสัง อาจารย์ก็จะสวดคาถากำกับ มีเทียนประธานเนี่ยปักอยู่ในขันที่มีน้ำผึ้งรอบล้อมนะคะ แล้วเทียนประธานเนี่ยสำคัญมากคือห้ามดับ ถ้าดับนี่คือจบเลย แล้วเทียนประธานเนี่ยถ้าเหล็กไหลวิ่งลงมาอยู่ในเทียนเนี่ย แล้วเทียนระเบิดอะ จบเลย คือผ้าจะไหม้ทุกอย่างไหม้หมด ดังนั้นมันเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก แล้วกว่าจะได้พี่เหล็กไหลมาเนี่ยคือสุดๆเลยนะคะ แต่ละพระองค์ที่ได้มาเป็นความภูมิใจนะคะ นี่เอามาแค่บางส่วนจริงได้มาเยอะเหมือนกันนะคะ คราวนี้การที่ไปสวดเนี่ยมีข้อห้ามอย่างหนึ่งคือห้ามใช้ไฟมือถือเด็ดขาด ไฟที่ไม่ใช่ธรรมชาติห้ามใช้ เช่นไฟฉายห้ามใช้เด็ดขาด ไฟมือถือที่เปิดฟึ้มขึ้นมาอย่างเงี้ยห้ามใช้ เพราะว่ามันจะทำให้ท่านเหล็กไหลเนี่ยหดตัวเข้าไปในถ้ำแล้วทำให้พิธีแตกไม่ได้เลย ข้อห้าม แล้วคนที่ขี้ตกใจ ขี้แบบอ้ายโอ๊ยแบบตกใจก็ไม่ได้ อาจารย์เนี่ยจะต้องสวดคุมจิต ดังนั้นผู้ที่จะเข้าไปร่วมในพิธีเหล็กไหลเนี่ยจะไม่เกิน ยี่สิบ คนนะคะ โอ้โห ก็คือในพิธีวันนั้นเราไปแค่ แปด คนใช่ไหม อาจารย์ก็คุมธาตุจิตได้ คราวนี้พอถึงเวลาเราก็สวดมีคาถาหลายคาถาคาถาเรียกธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ อาจารย์ก็สวดเชิญ เราก็ตั้งจิตร่วมกับอาจารย์เนาะ คราวนี้ดิวก็ดูตรงผนังของเหล็กไหลผนังถ้ำอ่ะ พอถึงเวลาสวดอัญเชิญขอเชิญลงมา ท่านก็ตุ้มลงมาบนผ้า โอ้โห เราตื่นเต้นเราไม่เคยเห็น ท่านตกลงมาในขันที่มีน้ำผึ้งอ่ะ แล้วก็เอ่อตกลงมา โอเค เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหล็กไหลชนิดใดมากวรรณะใดมั่งเนาะ แต่ว่าท่านก็ตกลงมาให้เราได้เห็น อันนั้นเป็นประสบการณ์ที่แบบ สุดๆไปเลย แล้วก็พอท่านตกลงมาแล้วมีมีองค์หนึ่งที่ท่านเสด็จลงมาเป็นเหล็กไหลทองเนาะตกลงมา แต่ท่านไม่ได้ตกลงมาบนผ้าเฉยๆ ท่านตกลงไปในเทียนประธาน เทียนประธานกำลังจะระเบิด ซึ่งระเบิดไม่ได้อะทุกคน คราวนี้อาจารย์ก็เลยต้องวิ่งลงมาจากข้างบนที่อาจารย์นั่งนั่งสวดอยู่ อาจารย์ก็ต้องลงมากำกับเทียนเองแล้วถือเทียนไว้ในมือเพื่อไม่ให้เทียนระเบิดนะคะ แล้วก็เราก็ได้ลงมา คราวนี้จะมีพี่เหล็กไหลที่ตกไปบนผ้าด้วยอะค่ะ คราวนี้พอตกไปบนผ้าแล้วท่านลอดลงไปข้างใต้ผ้า พอตกลงไปบนดินน่ะ ท่านแบบม้วนเข้าไปอยู่ในดินแบบเหมือนมีชีวิตเลยอ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาต่อกันตอนสองนะคะ นี่ว่าด้วยตอนหนึ่งของประสบการณ์เหล็กไหล